หนังสยองขวัญมนุษย์หมาป่าจากนอร์เวย์เปลี่ยนอารมณ์มากระตุ้นความสะพรึงกับหนังเขย่าขวัญอย่าง Viking Wolf หากเป็นฝั่งเอเชียเราก็จะมีตำนานอย่างอังกอร์ที่เล่าขานกันจนถึงปัจจุบันในแถบแถวสแกนดิเนเวียก็มีเรื่องเล่าประลำประลาที่เล่าขานจนเป็นตำนานอย่างหมาป่าไวกิ้งสำหรับครั้งนี้จะเป็นการสร้างบรรยากาศแห่งความสับสนกับเรื่องราวของทาเลเด็กสาววัย สิบเจ็ด ปีที่เพิ่งย้ายมาอยู่ในเมืองกับครอบครัวหลังจากที่แม่ของเธอได้งานใหม่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสังกัดในเมืองนี้ปรากฏว่ามีเหตุฆาตกรรมสยองเกิดขึ้นในงานปาร์ตี้สังสรรค์กับกลุ่มเด็กนักเรียนที่เป็นเพื่อนร่วมชั้นของเธอซึ่งในขณะนั้นเธอได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยทำให้เธอได้เห็นนิมิตประหลาดที่กระตุ้นความต้องการสุดวิปลาสในใจของเธอ สำหรับ Viking Wolf จะเป็นหนังที่มีคอนเซปต์และไอเดียที่สะดุดตาพอสมควรแค่หน้าหนังก็เรียกแขกได้เป็นอย่างดีเพราะหนังหยิบเอาตำนานมนุษย์หมาป่าโบราณมาผสมผสานเข้ากับท้องเรื่องได้อย่างน่าสนใจแต่เรื่องนี้คงหนีไม่พ้นแนวมนุษย์หมาป่าที่ทำซ้ำกันมาไม่รู้กี่เรื่องแต่กระนั้นหนังเรื่องนี้ก็ยังมีจุดขายที่ทำให้ดูและสนุกได้บ้างสำหรับจุดขายเรื่องนี้คือหนังพยายามแบ่ง part ของหนังให้เราเข้าใจได้มากขึ้นตั้งแต่เด็กสาวที่ถูกกัดแบ่งเป็น part การเล่าเรื่องอารมณ์แตกต่างกัน part แรกเป็นแนวลึกลับสืบสวนไขตำนานปริศนาหมาป่าโดยมีนักล่าหมาป่ามาเป็นตัวประกอบบอกเล่าเรื่องราวตำนานที่ยังคงคล้ายๆเดิมทั้งการติดเชื้อแพ้ทางกระสุนเงินโดยมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์เข้ามาเพิ่มเติมทำให้เรื่องราวสมเหตุสมผลขยายความจุดต่างๆของมนุษย์หมาป่าได้ลงตัวกับตำนานซึ่ง part ต่อมาเป็นเรื่องราวของลูกสาวของเธอทำให้เรื่องราวดูเข้มข้นขึ้นเมื่อเธอรู้ว่าสิ่งนี้เกิดกับลูกสาวของเธออย่างแน่นอนสำหรับ part ที่เหลือครึ่งหลังคือการกลายร่างของเด็กสาวและไล่ฆ่าชาวเมืองกลายเป็นฉากสยองขวัญกลางเมืองซึ่งทำได้ดีพอสมควรนอกจากนั้นแล้วตัวเรื่องยังใส่ดราม่าปิดท้ายเรื่องที่คนดูต้องหยุดกลั้นใจตามกับสิ่งที่แม่ของเธอได้ทำลงไปก่อนที่ตัวเรื่องจะจบทิ้งท้ายเป็นปลายเปิดให้เราได้เดากันว่าจะเกิดอะไรขึ้นโดยรวมถือว่าเป็นหนังมนุษย์หมาป่าที่พอดูได้ครับหากไม่คิดอะไรมากสำหรับเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้สามารถเม้นที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบอกว่าขอขอบคุณและสวัสดีครับ